สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย ผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่ไฟมาแล้วเหมือนเดิมครับผมมาเจอกันก็เหมือนเดิมนะครับ คือมี FC ครับผมหลายท่านเหมือนเดิมครับผม inbox มาหาผมผมอยากให้มาหาร้านมอเตอร์ไซค์ที่ถูกๆครับผมวันนี้ผมพี่แกมีรถเข้ามาอีกแล้วครับผมวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมานะครับผมก็เลยมานะครับผมคือมีหลายคนนะผมทักมาหาผมด้วยนะครับผมว่าพี่มาอัปเดตราคารถให้ดูหน่อย พี่พามาดูรถหน่อย มีรถเข้ามาไหมคือ inbox มาถามเยอะมากเลยนะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถนะครับผมเพราะว่าวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ผมพี่แกก็เลยได้ทักไปหาผมนะครับบอกว่ามีรถเข้ามาก็เลยเอ้าวันนี้เลยพาเพื่อนๆมาดูว่าผมว่ามีรถรุ่นไหนบ้างคือ ผมจะพยายามนะผมพาไปร้านที่ถูกๆนะครับผมสำหรับร้านไหนที่แพงก็อย่าเพิ่งดราม่านะครับผมคือแต่ละร้านขายไม่เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าจะดราม่าแต่ผมอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้นะครับ คือก็ผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับ แล้วก็ผมเป็นแค่คนพาไปดูนะครับผมไปเลือกซื้อเฉยๆนะครับผมไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน เลยไม่ได้ตั้งราคาไว้ว่าต้องถูกอย่างนี้ต้องราคาเท่านี้อันนี้ผมแค่พามานะผมร้านถูกก็มีร้านแพงก็มีผมยังไงก็อย่าเพิ่งด่าผมนะครับผมมาวันนี้เข้าเรื่องกันเลยวันนี้เรามาถึงร้านเรียบร้อยแล้วผมปะเราไปดูกันเลยผมว่าวันนี้มีคันไหนมีรุ่นอะไรและมีอะไรบ้างนี่ครับผมเจ้าของร้านผมมาครับผมเนี่ยสวัสดีครับนะครับผมสวัสดีครับมาผมวันนี้หลายคนจะรู้จักเขาแล้วครับคือพี่ลีโอนะครับผมคือหลายคนนะผมชอบทักไปหาผมดึกๆก็ทักไปตี 2ตี 3มีทักไปเอางี้นะครับผมพี่เขาเป็นเจ้าของร้านมีรถเข้ามาผมขึ้นให้เลยนะครับผม Facebook ส่วนตัวพี่เขาเบอร์โทรติดต่อขึ้นให้หน้าจอตอนนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้คือของเจ้าของร้านนะครับไม่ใช่ของผม อยากจะทราบอยากจะรู้ทักไปหาพี่แกได้ผมจะขึ้นหน้าจอตอนนี้เลยครับผมนะไม่ต้องทักไปหาผมนะผมไม่ได้เป็นคนขายแล้วผมไม่รู้ว่าคันไหนอยู่คันไหนไม่อยู่ทักไปโทรไปหาพี่แกเลยนะครับผมมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยผมมาคันนี้ผมเนี่ยวันนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 คันมีทั้งหมด5 คันวันนี้ผมมาเราจะมาดูทีละคันนะผมพี่แกสตาร์ทแล้วก็ บอกนะผมปีอะไรราคาเท่าไหร่นะครับผมมา คันนี้ครับผมมาเป็น PCX นะครับผมสีขาว ก็มี ลงล้อมาด้วยนะผมแล้วก็ใส่โช้คนะครับผมเนี่ย คือแต่งมาให้นะครับผม ก็แต่งมาให้นะผมแล้วก็มีทำเบาะนะครับมีเบาะทำเบาะมาให้แล้วก็ จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับผมที่ทำให้นะครับผมเนี่ยคันนี้รถปีอะไรครับ
ปี2014
ปี 2014 คันนี้ปี 2014 นะครับผม
เอกสารหน้าเล่ม
เอกสารหน้าเล่มมีโอเคครับผมคันนี้ราคาขายเท่าไหร่ครับ
34,000ต่อรองได้ครับ
34,000ต่อรองได้ครับผมคือหลายคนไม่รู้และหลายคนก็ชอบถามร้านเรามีส่งไหมครับ
มีครับ
มีส่งนะครับผมคือบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับผม
มีเก็บปลายทาง
มีเก็บปลายทางด้วยมีส่งแต่มีมัดจำด้วยนะครับผมคือยังไงอธิบายนิดนึงครับผมเผื่อคนไม่รู้
จะมีมัดจำ มัดจำ2,000ที่เหลือเก็บปลายทาง
มัดจำแค่ 2,000 ที่เหลือเอาไปเก็บปลายทางหน้าบ้านเลยส่งถึงหน้าบ้านเลยครับผมนะ แล้วก็ส่งหมดทั่วประเทศไทยใช่ไหมครับส่งฟรีส่งฟรีไหมส่งไม่ฟรีนะเดี๋ยวค่อยคุยกันโอ้มีค่าส่งด้วยแต่ว่าเรามีเก็บตังค์ปลายทางมัดจำแค่
มีค่าส่ง
2,000 ที่เหลือเคลียร์กันหน้าบ้านเลยครับผมส่งทั่วประเทศมา คันนี้ขอฟังเสียงนิดนึงหน่อยเพื่อนๆบางทีถามเพื่อนๆอยากฟังมาเราฟังเสียงกันดู ติดแล้วแค่นี้ เฮ้ย ไม่ได้มีการสตาร์ทอะไรนานๆกดทีเดียวติดครับผมนี่ ติด สำหรับใครที่ซื้อไปไม่ชอบอยากจะใส่ท่ออยากทำท่อก็ทำได้ผมแต่อันนี้เรายังไม่ได้ทำให้นะครับผมก็มีแค่ ใส่ล้อใหม่ใส่โช้คแล้วก็ทำเบาะให้นิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผมก็ เอาไปทำเอาก็ได้ครับผมเนี่ยอันนี้เราขายแค่ 34,000 นะครับต่อรองได้ครับผมมาเราไปดูคันต่อไปเลยครับผมมา แต่ใครอยากได้นะคันนี้นะ เหมือนเดิมนะช่องทางขึ้นให้อีกเหมือนเดิมเดี๋ยวจะขึ้นให้บ่อยๆเลยนะ มีทักไปนะโทรไปก็ได้นะเนี่ยขึ้นไปหน้าจออะไรเรียบร้อยนะมาคันต่อไปผมมาคันต่อไปคันนี้เป็นเวฟ
110
110นะครับผมคันนี้สีน้ำเงินครับผมเอาใจสายแว้นนะครับผมเนี่ยคือคันนี้มีท่อให้มีล้อให้แล้วก็แต่ง คือแบบโหลดเตี้ยให้เรียบร้อยเลยครับผมมาคันนี้เป็นรถปีอะไรครับ
ปี2013
ปี 2013 นะครับผมคันนี้ครับผมเปิดราคาอยู่ที่
19,500ครับ
19,500ครับผมคันนี้เปิดที่ 19,500 นะครับผม
เอกสารครบภาษีไม่ขาด
เอกสารครบภาษีไม่ขาดเห็นรถอย่างนี้ร้านเป็นรถแต่งอย่างนี้คือครบทุกอย่างนะเพื่อนๆนะภาษีก็ครบอะไรก็ครบคือมีครบทุกอย่างเห็นว่าจะเป็นรถแต่งนี้นะมาขอฟังเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังหน่อยครับผมเป็นยังไงมา ฟังทีเดียวติดนะครับผมเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้ผมก็สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผมเสียงจะอยู่ประมาณนี้ผมเอาใจสายแว้นนะครับผมซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยขี่อย่างเดียวเติมน้ำมันขี่เลย มีกุญแจให้2ดอกใช่ไหมครับเนี่ย แจให้2ดอกเลย ทุกอย่างครบ มาคันต่อไปครับผมมาคันนี้เลยมา สตาร์ททีเดียวติดก็ติดนะครับน้องๆทีเดียวเลยนะมาดูคันนี้ครับผมคันนี้เป็นดีมคุรุสภาใช่ไหมครับ คันนี้ก็แบบว่าซื้อไปก็ เตรียมตัวออกทริปได้เลยนะผมคือไม่ต้องทำอะไรแล้วก็คือทำให้หมดนะครับผมเนี่ยก็สำหรับใครที่อยากจะ แต่งอะไรเพิ่มซื้ออะไรเพิ่มใส่ก็แล้วแต่คุณนะคุณซื้อไปแล้วเป็นรถของคุณนะครับผมมาคันนี้ครับผมเปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
8,900ครับ
8,900 เพื่อนๆเฮ้ยใคร 8,900 เอาใครอยากจะได้โทรมาเลยขึ้นมาให้เนี่ยโทรมาทั้งมาสอบถามเลยมาคุยกันได้เนี่ย
มีเล่มโครงครับ
มีเรียบโครงให้ผมแต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องของ
เว็บ110
เวฟ110นะเอาจริงอะถามว่าจริงราคานี้นะ ก็น่าเล่นอยู่นะตอนเพื่อนผมซื้อน่ะไปซื้อแต่ไม่มีอะไรเลยนะไปซื้อแบบเขาประกอบมา ก็10,000 กว่าบาทอยู่นะแต่ว่าไม่ได้สภาพนี้นะ ก็เอามาทำสีใหม่เอามาเชื่อมโครงใหม่คือโครงมันขาดนะแต่เมื่อก่อนนี้มันเขาเรียกว่าอะไรแล้วก็สายออกทริปเนาะแล้วแต่สายบางคนสายแว้นสายทริปสายอะไรก็แล้วแต่คนนะใครที่อยากจะได้ไปวิ่งทริปก็ แนะนำคันนี้ได้ผมมาขอฟังเสียงสักนิดนึงครับผมให้เพื่อนๆได้ฟังหน่อยไหม ฟังเสียงเพื่อนดู สตาร์ททีเดียวติดครับผมเนี่ยนี่ก็เป็นเสียงนะครับผมก็ มีท่อให้มีล้อมีอะไรให้ตามที่เห็นเลยนะครับผมคันนี้เนี่ย ฟังเสียงดู ฟังเสียง ฟังเสียงโอเคพอแค่นี้นะ ไม่ต้องฟังเยอะเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเดี๋ยวถ้าอยากฟังจริงๆซื้อไปจอดฟังที่บ้านเอาเข้าไปในห้องสตาร์ทเลย <laughs> ไม่มีใครว่าทำไงดีใครว่ามา คันนี้ผมเป็นเวฟ110สีแดงคันนี้ก็กับคันนั้นก็ประมาณจะเหมือนกันนะอารมณ์แบบ
เครื่องดีมหรือเปล่าครับ
อันนี้เครื่องดีม Super Cub อันนี้เครื่องดีม Super Cub เอาใจวัยรุ่นเหมือนเดิม <laughs> คือซื้อรถที่นี่ก็ส่วนมากจะแต่งให้นะ ก็จะใส่ท่อใส่โลอะไรให้คือแบบ เอาไปก็ไปแว้นเติมน้ำมันขี่เลย คือจบแหละคันนี้คือเปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
14,500ครับ
คันนี้เปิดที่ 14,500 เพื่อนๆเอ้ย 14,500 ใครที่อยากจะได้เหมือนเดิมเดี๋ยวขึ้นให้ช่องทางการติดต่อตากล้องพาดูหน่อยคันนี้ก็คือก็ อย่างที่สภาพเห็นนะครับผมนี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรก่อนโรเตี้ยเหรอ ให้แบบเอาใจแบบ เอาแล้วครับผมเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเฮ้ยรถเกือบล้มดีนะ
เกือบได้จ่ายเงิน
วะ
มันน่ะมันหล่มอยู่นี่
โอ้ขาวันนี้คือจับไม่ได้ทันเมื่อกี้โอ้ตกใจ เมื่อกี้เด็กคือ ดีนะที่คว้าไม่ทันครับผมอะพยายามอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้นะคือ รถเนี่ยคือแบบเราแต่งมาแล้วก็มันเตี้ยเนาะส่วนมากเขาจะอะไรนะเปลี่ยนขา ตั้งเนาะ เนี่ยแต่ว่านี้ก็เนี่ยก็ตั้งได้แต่พยายามอย่าไปจับกลัวมันจะล้มนะครับเมื่อกี้เนี่ยตากล้องเอามือไปโดนเกือบแล้ว คันนี้ราคาเปิดที่เท่าไหร่นะครับลืมไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
14,500
14,500 ตกใจลืมราคาไปเลยคันนี้อยู่ที่ 14,500 นะผมคันนี้ก็มาฟังเสียงหน่อยคันนี้ยังไม่ได้ฟังเลย 14,500 นะเนี่ยหากเพื่อนๆสนใจอยากจะได้นะ 14,500 มา ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับน้องๆท่านใดที่สนใจนะ
มันเป็นรถแข่ง
มันเป็นรถแข่งคันนี้ทำลูกไหมเนี่ย ทำลูกด้วย คันนี้ทำลูกเอ้ย
มันเป็นรถแข่งเลย
มันเป็นรถแข่งนะสำหรับใครที่อยากจะได้นะเอาพูดจริงๆนะคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
14,500
14,500 ใครที่อยากจะซื้อไปแข่งเอาคันนี้ไปเลยเนี่ยแนะนำฟังจากเสียงอ่ะไม่รู้ว่าลูกอะไรนะไม่ได้เป็นคนทำฟังจากเสียงนะเอาเมื่อกี้เนี่ยสำหรับใครที่ดูรถหรือฟังเสียงรถไปนะเมื่อกี้นะคันนี้ทำมานะใครที่อยากจะได้นะโทรมาเลยเหมือนเดิมขึ้นให้เหมือนเดิมไม่ได้โทรหาผมนะโทรหาเจ้าของร้านเหมือนเดิมไม่ได้โทรมาหาผมนะ <laughs> ผมไม่ทราบมาเอาใจ สายเดิมนะพ่อบ้านใจกล้าไปตลาดให้คุณศรีภรรยานะสำหรับคันนี้ ขายเหมือนกันคันนี้เป็นคลิกน่าจะคลิก110นะคันนี้เป็นคลิก110นะครับผมเนี่ยราคาเปิดอยู่ที่
5,500
5,500เพื่อนๆดูเฮ้ย ไอ้ถูกไหม5,500อันนี้ขาย5,500เพื่อนๆดูสภาพอันนี้เดิมๆเลยซื้อไปไม่ต้องกลัวตำรวจไม่ต้องกลัวอะไรใส่หมวก
ป้ายทะเบียนตอง5เลย
เฮ้ยมาดูป้ายทะเบียนมีตอง5ด้วยเผื่อใครชอบเลขตองนะไอ้เลขทะเบียนมงคลสวยอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะหลายคนในชอบเรื่องเลขทะเบียนเรียกอะไรนะเนี่ยอันนี้ตอง5ด้วยนะเนี่ยสำหรับใครที่ชอบเลขสวยเลขอะไรก็นี่คันนี้นี่คือเขาจะขายแล้วครับเนี่ยขายแค่5,500เอง5,500เองใครที่ดูคลิปนี้นะอยากจะได้นะโทรมาหรือสอบถามอะไรขึ้นมาผมขึ้นให้อย่างนี้เลยขึ้นให้อีกเลย อันนี้เป็น Facebook ของเจ้าของร้านนะครับแล้วก็เป็นเบอร์โทรเจ้าของร้านสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะทราบว่าพี่ ออกหรือยังอยากได้คันนี้สนใจคันนี้อะไรยังไงโทรมาสอบถามได้เลยโทรมาเลยพี่แกก็ไม่ว่าหรอกโทรมาสอบถามก่อนได้อยากจะได้คันไหนชอบแบบไหนก็โทรมาสอบถาม
นี่แล้วครับ
พี่คันนี้อยู่ไหมคันนี้ได้ไหมนะครับผมลองโทรมาสอบถามได้เลยนะผมอยากจะได้คันไหนพี่ผมอยากจะได้เดิมๆพี่ผมอยากจะได้รุ่นนี้พอมีไหมตอนนี้ถ้าเกิดว่าพี่แกไม่มีก็สามารถสั่งไม่ได้ใช่ไหมครับกูอยากจะได้รุ่นนั้นรุ่นนี้ก็สามารถสั่งมาได้เวลาเผื่อมีอะไรเดี๋ยวก็ ติดต่อกับพี่แกนะเผื่อพี่แกมีเข้ามาหรือนำเข้ามาก็อยากจะได้รุ่นที่เราต้องการนะอย่างเช่นพี่ผมมีงบเท่านี้อยากได้รุ่นนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวพี่แกหาให้เผื่อได้แล้วก็จะได้คอนแทคกันนะเผื่ออยากจะได้นะ แล้วผมสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนดูนะครับผมคันนี้วันนี้มีอยู่5คันนะครับผมวันนี้ที่พี่แกนำมามีอยู่5คันนะผมสำหรับใครที่อยากจะได้ขึ้นให้เหมือนเดิมจะขึ้นให้บ่อยๆนะช่องทางที่ติดต่อพี่แกจะขึ้นให้บ่อยๆคันนี้ก็มีอยู่5คันก็มีเดิมๆบ้างมีทำเครื่องมาบ้างมีแบบ เดิมๆขี่เงียบๆแต่ว่าเน้นสไตล์แต่งสวยอะไรก็มีครับผมก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ ที่มานะผมก็มีอยู่5คันรอบหน้าก็จะมาอีกไม่รู้ว่าจะมีกี่คันนะแต่ว่าก็จะพยายามมาไปทุกที่ไปทุกร้านนะอย่าเพิ่งด่าผมนะว่าพี่ทำไมไปร้านนี้แพงจังพี่มาร้านนี้ทำไมถูกจังมีร้านถูกร้านแพงครับผมแต่ผมไม่ใช่เจ้าของร้านเลยกำหนดราคาให้ไม่ได้บางร้านก็ถูกบางร้านก็แพงนะคืออย่าว่ากันนะวันนี้ก็พามาก็ถือว่าสุดแล้วล่ะใครอยากจะได้นั่นน่ะคันนั้นก็ถูกนะคันนี้ก็ซื้อไปก็ถือว่าคุ้มนะสำหรับใครอยากได้คันนี้ก็ทำมานะทำมาเยอะแหละนะอันนี้ก็อยากจะได้เดิมๆก็มีนะ ก็ทำมาแบบสไตล์เงียบๆนะบางคนก็แบบว่ารำคาญนะแบบเสียงมันดังอย่างนี้บ้านอยู่ในซอยบางทีก็อยากได้เงียบเงียบก็มีนะท่องดังก็มีเอาใจวัยรุ่นเอาใจสายแว้นก็มีนะจะพยายามนะผมไปเรื่อยๆไปทุกร้านไปทุกที่นะครับผมหรือใครผมที่สนใจอยากจะขายก็ติดต่อมาหาพี่ได้ใช่ไหมครับติดต่อมาได้นะพี่แกก็รับซื้อเหมือนเดิมนะครับผมเจ้าของร้านแกรับซื้อนะผมหรือ ท่านไหนอยากจะขายหรืออยากจะให้ผมไปหาหรืออยากยังไงให้ผมไปหาหรืออยากจะปรึกษาหรือไงก็ติดต่อมาหาผมได้นะหรืออยากให้ผมไปที่ร้านพี่ผมมีร้านอยากให้พี่มาก็ติดต่อมาได้ผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อผมอยู่ข้างล่างนะของผมจะอยู่ข้างล่างนะของพี่แกจะอยู่ข้างหน้านะข้างหน้าที่ขึ้นให้ตอนนี้คือพี่ของพี่แกแต่ผมจะอยู่ข้างล่างใครอยากจะติดต่อผมหรืออยากให้ผมไปร้านหรือยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับผมมาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยผมคลิปหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมฝากติดตามผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนผมใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย